ก่อนนอน สิบ นาที คุณทำอะไร เล่นมือถือ คิดมาก เครียดกับเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา รู้ไหม แค่เปลี่ยนสิ่งที่ทำก่อนนอน คุณภาพชีวิตของคุณอาจเปลี่ยนทั้งระบบ คนญี่ปุ่นจำนวนมากใช้เวลาแค่ สิบ นาทีก่อนนอน เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ปรับสมดุลใจ คืนหนึ่งไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก แต่กลับหลับได้ลึก ตื่นมาสดชื่น สุขภาพก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่คนไทยจำนวนมาก นอนหลับยาก ตื่นมาก็เพลีย ความเครียดสะสม สมองล้า ภูมิคุ้มกันแย่แบบไม่รู้ตัว คืนนี้ลองหยุดทุกอย่างไว้ ให้เวลาแค่ สิบ นาที ฟังสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำก่อนนอน แล้วลองทำตามดู คุณอาจจะหลับดีที่สุดในรอบปีนี้ก็ได้ หนึ่ง การชงชาแบบช้าๆ ก่อนเข้านอน คนญี่ปุ่นจำนวนมากนิยมชงชาอุ่นๆ ดื่มเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เพราะแค่ความเคยชิน แต่เพราะมันคือช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง ชาที่พวกเขาเลือกมักเป็นชาที่ช่วยให้ร่างกายสงบและปรับสมดุล เช่น ชาคาโมไมล์ ที่มีสรรพคุณช่วยลดความเครียด คลายกล้ามเนื้อ และทำให้รู้สึกผ่อนคลายก่อนนอน หรือชาที่มีส่วนผสมของขิงและอบเชย ซึ่งช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย และช่วยให้ร่างกายพร้อมเข้าสู่โหมดพักผ่อน ส่วนบางคนก็เลือกใช้ชา กลิ่นลาเวนเดอร์ เพราะกลิ่นหอมแบบธรรมชาติของลาเวนเดอร์ มีฤทธิ์ต่อระบบประสาท ช่วยให้รู้สึกสงบ และลดอาการนอนไม่หลับ สิ่งสำคัญของวิธีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของชา แต่คือจังหวะและความตั้งใจในการทำแต่ละขั้นตอน ทุกการเคลื่อนไหวต้องช้าและมีสติ ตั้งแต่การต้มน้ำ ใส่ใบชา เทน้ำใส่ถ้วย และนั่งดื่มชาทีละคำอย่างมีสมาธิ พวกเขาไม่ได้รีบร้อน ไม่เปิดทีวี ไม่คุยโทรศัพท์ แต่ให้เวลากับชาเพียงอย่างเดียว พวกเขาจดจ่ออยู่กับกลิ่นของชากับไอร้อนที่ลอยขึ้นมา และกับลมหายใจของตัวเองที่เข้า ออกอย่างช้าๆ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนการฝึกสติแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ และได้ผลมากกว่าที่คิด สำหรับคนสูงวัยในบ้านเรา การชงชาแบบช้าๆ ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องมีอุปกรณ์แพง ไม่ต้องเรียนอะไรเพิ่มเติม แค่คุณมีชา น้ำร้อน และพื้นที่เงียบๆ สักมุมในบ้าน และตั้งใจอยู่กับมันจริงๆ สิ่งที่จะได้ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มอุ่นๆ แต่เป็นความสงบที่ค่อยๆซึมเข้าไปในใจ เป็นเวลาที่ความคิดจะหยุดวิ่ง ความวุ่นวายจะค่อยๆจางหาย เหลือแต่ความรู้สึกสงบ นิ่ง และเบาสบาย ยิ่งอายุมากขึ้น ร่างกายและใจยิ่งต้องการเวลาแบบนี้ เวลาที่ได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เวลาที่ไม่ได้ถูกรบกวนจากสิ่งรอบข้าง ถ้าทำเป็นประจำก่อนนอน ร่างกายจะเริ่มจดจำว่า ถึงเวลาแล้ว ระบบประสาทจะค่อยๆผ่อนคลาย สมองจะเริ่มส่งสัญญาณให้หลับพัก และการนอนจะลึกขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องใช้วิธีพึ่งพายา หรือแก้ด้วยวิธีที่ทำร้ายสุขภาพ สอง การแช่น้ำร้อนแบบญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นถือว่าการแช่น้ำไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาด แต่เป็นการบำบัดร่างกายและจิตใจ ก่อนนอนคนญี่ปุ่นจำนวนมากจะใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการแช่น้ำร้อนในอ่าง เพื่อช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายลึกลงไปถึงเส้นเลือด เส้นเอ็น และระบบประสาท น้ำอุ่นในระดับประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวเลือดไหลเวียนดีขึ้น กล้ามเนื้อที่ตึงหรือปวดเมื่อยจะค่อยๆคลายตัว สมองก็จะรับรู้ว่าถึงเวลาพัก ความเครียดที่สะสมมาทั้งวันจะระบายออกผ่านไอร้อนและไอน้ำ บางคนชอบใส่สมุนไพร เช่น เกลือแร่ น้ำมันหอมลาเวนเดอร์ หรือกลีบมะลิแห้งลงไปในน้ำ เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น การแช่น้ำไม่ใช่แค่ทำให้ตัวสะอาด แต่มันคือการปล่อยวางร่างกายและจิตใจอย่างจริงจัง เป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรีบ แค่รู้สึกถึงน้ำอุ่นๆ โอบล้อมตัวเอง แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ แต่ถ้าไม่มีอ่าง ไม่ต้องกังวล คนญี่ปุ่นสูงวัยบางคนก็ใช้วิธีแช่เท้าในน้ำอุ่นแทน ใส่เกลือสมุนไพร หรือขิงแห้งลงไป และนั่งเงียบๆสักสิบนาที ก็ได้ผลคล้ายกัน การแช่เท้าในน้ำอุ่นจะกระตุ้นปลายประสาททั่วร่างกาย เพราะฝ่าเท้าเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในหลายส่วน ช่วยให้เลือดลมเดินดีหลับสบาย และลดอาการหนาวมือ หนาวเท้าในคนสูงวัยได้ด้วย ถ้าทำเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน จะรู้สึกได้ว่าร่างกายหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมาไม่หนักหัว ไม่ไม่ล้า และสุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อน การดูแลตัวเองแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่เรื่องยาก เริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการแช่น้ำ แล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายตอบสนองต่อความใส่ใจได้ดีกว่าที่คิด สาม การยืดตัวเบาๆ แบบญี่ปุ่น ก่อนนอน ถ้ารู้สึกว่าร่างกายตึง ปวดหลัง ปวดขา หรือนอนไม่ค่อยหลับ คนญี่ปุ่นมักใช้วิธีง่ายๆ คือยืดตัวแบบช้าๆ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มักมีอาการปวดเมื่อหลังตื่นนอน การยืดตัวก่อนนอน เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างแท้จริง วิธีของญี่ปุ่นจะไม่ใช้แรง ไม่เน้นเร็ว แต่จะเน้น ช้านุ่มนวล และสม่ำเสมอ เพื่อให้กล้ามเนื้อคลาย ช่วยให้เส้นเอ็นที่ตึงจากการใช้งานทั้งวัน กลับมาอยู่ในสภาพสมดุล ท่าที่คนญี่ปุ่นนิยมคือ หนึ่ง นั่งท่าญี่ปุ่นแล้วยืดตัว นั่งคุกเข่าแบบญี่ปุ่นบนพื้น จากนั้นยืดตัวขึ้นตรง ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า จนหน้าผากแตะพื้น มือเหยียดไปข้างหน้าให้สุด คล้ายท่าไหว้พระแบบยาว ทำช้าๆ พร้อมหายใจลึกๆ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลัง สะโพก และต้นขา เหมาะกับคนที่นั่งนาน ปวดหลังล่าง สอง ท่าแมวเหยียดตัว ท่านี้คล้ายกับท่าโยคะ เริ่มจากคุกเข่า เอามือยันพื้น ให้หลังตรง แล้วสลับยกหลังขึ้นโก่งให้สุด เหมือนแมวขู่ แล้วค่อยๆคลายลง พร้อมแอนหลังต่ำ ทำไปพร้อมกับจังหวะหายใจ ท่านี้ช่วยให้กระดูกสันหลังยืดตรง ผ่อนคลายเส้นประสาท ช่วยให้หลับสบาย ลดอาการตึงที่หลังและไหล่ การยืดกล้ามเนื้อแบบนี้ไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบ นาที แต่ต้องทำด้วยสติ ให้รู้ว่ากำลังยืดส่วนไหน รู้ลมหายใจเข้าออก ไม่รีบ ไม่ฝืน พอรู้สึกตึงก็หยุดไว้ตรงนั้น แล้วหายใจช้าๆ ประโยชน์คือ ร่างกายจะคลายความตึงเครียดจากกล้ามเนื้อที่เกร็งอยู่ทั้งวัน ทำให้เลือดไหลเวียนดี เส้นประสาทผ่อนคลาย หลับลึกขึ้น ตื่นมาไม่ปวดเมื่อย ไม่มีอาการชาจากเส้นกดทับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบไหลเวียนเริ่มช้าลง ทำทุกคืน ร่างกายจะปรับตัวได้ดีขึ้น นอนหลับมีคุณภาพขึ้น และลดความเสี่ยงเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบ ปวดหลังเรื้อรัง และนอนตื่นมาแล้วไม่สดชื่น สี่ ฟังเสียงธรรมชาติ ก่อนนอน คนญี่ปุ่นจำนวนมากนิยมเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆฟัง เช่น เสียงคลื่นทะเล เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงน้ำไหล หรือเสียงฝนตกเบาๆ เพราะเสียงเหล่านี้จะช่วยให้สมองค่อยๆ ผ่อนคลาย และเข้าสู่สภาวะสงบ เสียงธรรมชาติไม่ใช่แค่ฟังแล้วเพลิน แต่มีผลกับสมองโดยตรง จากที่คลื่นสมองตอนตื่นจะอยู่ในระดับเบต้า ซึ่งเป็นช่วงที่สมองตื่นตัว เครียดคิดเยอะ พอเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆ จะช่วยพาให้สมองลดระดับลงเป็นอัลฟา แล้วค่อยๆเข้าสู่ทีต้า ซึ่งเป็นช่วงก่อนหลับ ทำให้เราหลับง่าย หลับลึก และพักผ่อนได้จริง คนญี่ปุ่นเรียกสิ่งนี้ว่าโอโทโนอิยาชิ หรือการบำบัดด้วยเสียง เคล็ดลับสำคัญคือ อย่าเปิดเสียงดังเกินไป ควรเปิดแค่เบาๆ พอให้ได้ยิน ไม่รบกวนจิตใจ ไม่รำคาญ เหมาะกับผู้สูงวัยที่ชอบเงียบจนคิดมาก เสียงธรรมชาติจะช่วยเบี่ยงความคิด ลดอาการฟุ้งซ่าน ทำให้ใจนิ่งลง และรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ธรรมชาติแม้จะอยู่ในห้อง ทำแบบนี้ทุกคืน ร่างกายจะจดจำว่า เสียงแบบนี้คือเวลาพัก พอทำต่อเนื่อง สมองจะปรับตัวเร็วขึ้น หลับไวขึ้น และตื่นมาสดชื่นกว่าการเปิดทีวีหรือเลื่อนมือถือก่อนนอน ห้า เขียนสามเรื่องที่ขอบคุณก่อนนอน อีกหนึ่งวิธีที่คนญี่ปุ่นทำเป็นประจำก่อนนอน คือเขียนเรื่องที่รู้สึกขอบคุณสามอย่างลงในสมุด หรือที่เรียกว่าคันชโนนิกิ หรือสมุดแห่งความขอบคุณ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ แค่เรื่องเล็กๆก็ได้ เช่น วันนี้ได้กินของอร่อย มีคนทักว่าสดใสดี ฝนตกแต่ไม่เปียกเพราะพกร่ม แค่เขียนลงไปวันละสามเรื่อง ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที แต่มันคือการฝึกสมองให้โฟกัสสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ละวัน ไม่ใช่มัวแต่คิดเรื่องแย่ๆ หรือห่วงวันพรุ่งนี้ คนที่ทำแบบนี้เป็นประจำจะหลับง่ายขึ้น เพราะสมองไม่ได้วงเวียนกับปัญหา แต่จะปิดวันด้วยความรู้สึกดี ร่างกายจะหลั่งสารที่ทำให้ใจสงบ เช่น โดพามีน และเซโรโทนิน ช่วยลดระดับความเครียดในจิตใต้สำนึก เหมาะมากกับผู้สูงวัยที่ชอบย้อนคิดเรื่องเก่าๆ หรือกังวลเรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน เรื่องลูกหลาน การเขียนสิ่งดีๆ ก่อนนอนทุกวัน จะช่วยให้ใจเบาขึ้น มองเห็นความสุขง่ายขึ้น และนอนหลับลึกขึ้นโดยธรรมชาติ ใครไม่ถนัดเขียน จะพูดในใจก็ได้ แต่ถ้าเขียนจะได้ผลดีกว่า เพราะสมองจะจดจำผ่านการลงมือ หก เปิดหน้าต่างระบายอากาศ สิบ นาที ก่อนนอน คนญี่ปุ่นจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้สักสิบนาที เพื่อให้อากาศหมุนเวียน แม้บางคนจะอยู่ในเมืองหรือห้องเล็กๆ ก็ยังเปิด เพราะเชื่อว่าต้องปล่อยลมหายใจเก่าออกไปจากห้องก่อนนอน คำว่าคาเซโอโทสุ แปลตรงๆคือ ให้ลมผ่าน เป็นความเชื่อผสมกับวิธีดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ที่สืบต่อกันมานาน เมื่ออากาศหมุนเวียน สิ่งที่ออกไปไม่ใช่แค่ฝุ่น กลิ่นอับ หรือเชื้อราเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น แต่รวมถึงพลังงานเก่า ความเครียด ความอึดอัดที่สะสมทั้งวัน หลายคนไม่รู้ว่า อากาศค้างในห้องนอน เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้นอนหลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก หรือหายใจไม่สบายตอนนอน ถ้าเปิดหน้าต่างไม่ได้ เช่น อยู่คอนโดสูงหรือมีเสียงดังมากๆ แนะนำให้เปิดพัดลมเบาๆ หรือเครื่องฟอกอากาศช่วยหมุนเวียนแทน ทำแบบนี้ทุกคืนก่อนนอนห้องจะรู้สึกโปร่งขึ้น สมองรับรู้ว่าปลอดภัยและสะอาด ช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เต็มที่ เหมาะกับผู้สูงวัยที่มักจะอยู่ในห้องนานๆ ไม่ค่อยเปิดหน้าต่าง การถ่ายเทอากาศ ช่วยลดเชื้อโรคในอากาศ และทำให้นอนหลับลึกขึ้นแบบไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย เจ็ด วางผ้าขนหนูอุ่นบนหน้าผาก ก่อนนอน คนญี่ปุ่นนิยมใช้วิธีเรียบง่ายแต่ได้ผลมากคือ เอาผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆ วางบนหน้าผากหรือดวงตา ประมาณ สามถึงห้า นาที วิธีนี้คนญี่ปุ่นเรียกว่า Hot Towel Therapy เป็นเทคนิคที่ใช้กันแม้แต่ในสปาหรูหรือออนเซ็น เพราะช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลายอย่างลึก ผ้าขนหนูอุ่นๆเมื่อวางบนหน้าผาก จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณศีรษะ ทำให้ลดอาการปวดหัว ตึงเครียด และช่วยให้ร่างกายส่งสัญญาณเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ไวขึ้น ถ้าใครมีอาการไมเกรน อ่อนล้า ใช้สายตามาทั้งวัน หรือเครียดมากๆระหว่างวัน การวางผ้าอุ่นตรงดวงตาจะช่วยบรรเทาอาการได้ดี ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรยุ่งยาก แค่เอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆไปชุบน้ำอุ่น ไม่ร้อนเกินไป บิดให้หมาดๆแล้ววางบนหน้าผากหรือตา นอนนิ่งๆ หายใจลึกๆ ช้าๆ สามถึงห้า นาที เหมาะกับผู้สูงวัยที่มักปวดหัว ปวดตา หรือนอนไม่หลับตอนกลางคืน พอทำทุกวันก่อนนอนร่างกายจะจำว่าถึงเวลาพักแล้วนะ และจะหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น ร่างกายฟื้นตัวดีขึ้นแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องพึ่งยา แปด ฟังเสียงภาวนาแบบชินโต หรือพระสูตรเบาๆก่อนนอน อีกหนึ่งวิธีที่คนญี่ปุ่นใช้ช่วยให้หลับลึก คือการเปิดเสียงภาวนา หรือบทสวดเบาๆก่อนนอน เช่น บทสวดของศาสนาชินโตที่เรียกว่า โนริโตะ ซึ่งมีจังหวะเรียบๆ และต่อเนื่อง ช่วยปรับคลื่นสมอง จากภาวะเครียดให้เข้าสู่โหมดผ่อนคลาย เสียงบทสวดเหล่านี้ไม่ได้เปิดเพื่อฟังให้เข้าใจ แต่เปิดเพื่อให้จิตใจนิ่ง สงบ เมื่อเสียงสวดวนซ้ำไปมา สมองจะเปลี่ยนจากคลื่นเบต้า คิดวุ่นวายเปลี่ยนเป็นคลื่นอัลฟา ซึ่งทำให้ผ่อนคลาย แล้วก็เปลี่ยนเป็นคลื่นทีต้า ทำให้หลับลึก หลักการนี้คล้ายกับของไทย ถ้าเราเปิดเสียงพระสวดมนต์เบาๆ เช่น บทธรรมจักร บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือบทเมตตาใหญ่ ก็สามารถช่วยให้จิตใจสงบ คลื่นสมองนิ่ง สมาธิเริ่มเกิด และร่างกายเข้าสู่โหมดพักอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนคิดว่าการสวดมนต์หรือฟังพระสวดคือ ความเชื่อ แต่ความจริงคือ คลื่นเสียงแบบนี้มีผลต่อระบบประสาทโดยตรง โดยเฉพาะคนสูงวัยที่มีความเครียดสะสม เสียงสวดมนต์จะช่วย ปล่อยของเก่าออกจากใจ และเตรียมสมองให้พร้อมเข้าสู่การนอน ไม่ต้องสวดเองก็ได้ แค่เปิดเสียงเบาๆ พอได้ยิน ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องเพ่ง แค่นอนฟัง หายใจยาวๆ ใจก็จะเย็นลงเรื่อยๆ จนเผลอหลับไปเอง ก่อนนอน สิบ นาที คือช่วงเวลาทองของชีวิต ร่างกายและจิตใจเปิดรับการบำบัดได้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย เครียดหรืออ่อนล้าแค่ไหน ถ้าให้ของขวัญเล็กๆกับตัวเองในช่วงนี้ ร่างกายจะฟื้นตัวเร็วขึ้น จิตใจสงบขึ้น และคุณจะตื่นด้วยพลังที่แตกต่าง แค่นั่งนิ่งๆ หายใจช้าๆ ดมกลิ่นชาหอมอุ่น แสงไฟสลัว เสียงลมหรือบทสวด หรือแค่เปิดหน้าต่างรับลม นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือการฝึกใจ และการฟื้นฟูร่างกายจริงๆ อย่าเพิ่งทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากเลือกสองอย่างที่ใช่ แล้วทำต่อเนื่องเจ็ดคืน ไม่ต้องคาดหวังผลใหญ่ แค่สังเกตใจตัวเอง คุณจะรู้สึกใจนิ่ง หลับง่าย ตื่นมาไม่หงุดหงิดหรือเหนื่อย และอาการเจ็บเล็กๆ จะค่อยๆหายไป สุขภาพดีเกิดจากพฤติกรรมเล็กๆทุกวัน สุขภาพใจดีเกิดจากการดูแลตัวเองจริงๆ คืนนี้เริ่มเลย เลือกสองอย่าง ทำก่อนนอน แล้วลองดู ถ้าเนื้อหานี้ดี อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆสำหรับวัยเกษียณ ขอให้คืนนี้หลับฝันดี และเริ่มวันใหม่ด้วยใจที่เบาสบายที่สุด